นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ได้บ่กี่ตู้ครับโอ้ยเขายากดีครับนี่กว่าจะได้แต่ละตู้ นะครับ สำหรับ ตู้ใหม่ของหมอลำวงอีเสียงอีสานนี่ครับเอาออกแต่ละแถวเลยครับ นี่ พอได้ เจ็ดตู้ อ่าม่อนตู้ใหม่เลยหาข้างๆนี่ต้องตู้เก่าครับ เอ ใส่ตู้นี่เต็มนี่แล้วก็จังใส่ตู้ข้างๆบาน เออเป็นงานครับครับมีแต่ระดับคน ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ อืม วันนี้ฝนที่ตกแห้งเป็นพิเศษ โซเฟอร์ทุกช่องหล่อมาซอยขนาด ข้างทุกข้าวผมเคยเห็นจักเดีย วันนี้คิดอะไรคิดจังไรบุ้งมาซอยบัด นี่ครับก็จะได้ตะ ถูกครับเพราะว่า ที่ตีนต้องตอกตีนออกครับผม ตอกตีนตู้ออกครับคน ปกติสั่งไปแบบมันไม่ตีนเนี่ย ครับมันยังไม่ทันครับเป็น ตัดคิวให้เลย ขอบคุณนะครับเทออนวอลเทคครับผมที่ เออ ส่งตู้ใหม่มาให้เราทีมงานเรา ต่อสายครับผมนี่ ต่อสายแบบนี้นะครับต่อสายตรงเลยนี่ต่อสายตรงต่อสายแจ็ค ผมรู้ต่อสายสายตรง
มา
เอโซเฟอร์ของเรา มาซอยครับ คนมาจากอัตตปือนะครับ นี่ซ่อมเลยเราช่วยกัน
ยกหน่อยยกหน่อยจ้า
ตู้ใหม่ๆทั้งนั้นครับใหม่ๆครับนี่ผมจะ เออ แกะกล่องแกะถุง
ขอเสียงคนยกหน่อยเด
นี่ตอก็ตีนออกครับผมเพราะมันใส่ไปไหนเนาะ
ว
เออห้องกับทาสีใหม่ตอกแล้วห้องกับทาสีใหม่อยู่ครับนี่แบบนี้
ไปไหม เดี๋ยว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 
เออแต่ก็ปูไปนั่นปูแน่ทาสีน้ำมือ อ่ะเนี่ยร่วมช่วยกันหนักเลยครับนี่ว่าหนักนี่ นี่รถยกของเรารถดีครับรถรถยกครับรถดี เออ นี่นะครับก็จะได้แต่ละตู้แต่ละอันนี่ว้ายเสียลำบากยากเข็น เช้าเย็นขอให้เห็นหน้า อุ้ยระวัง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 
ว่ามันเขาง่ายตัวนี่
เดี๋ยวนิ้วห้อง
ไม่ยังอ่ะ
ไปเบิ่งสายมันรถดี
อุ้ย
ตามขาดเราไปจัก เออมันบ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยวจังซี่ละเดี๋ยวมันก็
นี่ครับก็จะได้แต่ละตู้แต่ละดอกโอ้ย ลำบากครับผม อ่ะ สู้ๆกันครับ ช่วยกันคนละ ไม้คนละมือครับนี่นะครับมีงานกับช่วยกัน นี่กินกับกินน้ำกันนะครับผักกันแพ่งกันคือข้าวเหนียวปั่นหนึ่งไม้ยาสิบเพชรจากมันคือน้ำสึกข้าวเหนียว นี่ มันนี้ก็จะได้อยู่จะประมาณแปดตู้แล้วเก้าตู้สิบตู้สิบสองตู้น่าจะได้ แต่สิบสองตู้นี่เขาก็มั่งมั่งข้างขางออกนะครับเอาตัวนี้ออก เออนี่ออกบานอ่า อีกมือสองมือก็แล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์ นี่ นี่ครับถึงมาเนาะ เนี่ยตู้เก่าครับตู้เก่าเราก็จะไป อีกบกอีกชุดหนึ่งครับชุดหมอรำ ไปเฉพาะเครื่องเสียงคือกันแต่ว่า แบบตั้งเอานะครับใส่คนยกตั้งตั้งน้ำด้านหรือจะเป็นโค้งทัดครับยังไม่แน่นอนครับอาจจะเป็นโค้งทัดก็ได้ โครงการเราก็มีนะครับเนาะเออ ตั้งข้างในที่ ซ่อมแซมไม่จะน้อยติด ไอ้ฟิลเตอร์ใหม่นี่ติดทางหน้าใหม่เนาะมันก็สิดูดีขึ้นกว่าเก่า เออ
ขอบคุณครับสวัสดี
นะครับนี่ เฮียหมูหนุ่มพเนจรเจ้าของหนังอุบลสายัณต์ ทองสวัสดิ์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม อ่าฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ ทองสวัสดิ์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเป็นที่เครื่องสายพวกภาพยนตร์นะครับนี่ภาพยนตร์เขาก็มี เอ่อจากภาพยนตร์ฟิล์มภาพยนตร์ดิจิตอล อยากได้เรื่องใดเรื่องใดนะครับราคาบ่แพงนะครับ ช่วงนี้เอาไปใช้ในงานต่างๆก็ได้ครับ ไม่แพงครับอืมสามสี่พันก็ไปบริษัทโคกมาคุยกันได้กับเฮียหมู
เป็นถอน อยู่หัน
นี่เสียมันแล้วจัก
เป็นที่จังหวัดบ่ได้บ่
สิบสองตัวก็สิพากันมั่งครับคำแล้วเมื่อมื้อจังว่ากันใหม่เนาะ
เจาะอยู่ล่างยกขึ้นเทิงเอา
มันสิเฮ็ดยากที่มันมันขึ้นไปมันสิ
เจาะอยู่นี่อยู่นี่โยกขึ้นไป
เออแม่น
เอา
อ่านี่ครับ
หันหันดาบ
สู้ๆครับทุกคน
เดี๋ยวต้อง
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผม โอ้ นี่ครับ ขอบคุณที่ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม